สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่องสาม เวลาประมาณเที่ยงสิบห้าเป็นต้นไปนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ห้าตุลาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับคู่แรกนั้นก็จะเป็นดาวแดงเอ็นนี่มวยไทยพบกับทางด้านพลอยลุงเพชรเงาะบางกะปิหรือเจ้าพลอยลุงเพชรสายหมุนสนุกเกอร์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ คู่ที่สองจะเป็นยอดมณีสวนจากคาเฟ่พบกับทางด้านเพชรโกยศแบงค์ยูโรพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ คู่ที่สามคู่เอกของรายการนี้ก็จะเป็นชูทรัพย์สอสลาชีพพบกับทางด้านเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อย สิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับ และคู่ปิดท้ายรายการวันนี้นะครับเพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งพบกับทางด้านตาลเดี่ยวปอประวิทย์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ นี่คือคู่มวยในวันนี้นะครับต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้นดาวแดงมาหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ทวีกัด พลอยรุงเพชรก็มาหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ทวีกัดนะครับ ยอดมณีมาหนึ่งร้อยห้าปอนด์ส่วนเพชรโกยศ มาหนึ่งร้อยห้าจุดหกลดไป ศูนย์จุดหก ชูทรัพย์มาหนึ่งร้อยสิบหกจุดหกขาดไป ศูนย์จุดสี่ โอต่อสองปอนด์ แล้วก็มาขาดอีก ศูนย์จุดสี่ เท่ากับ ต่อ สองจุดสี่ เลยนะครับ ต่อไปกิโลหนึ่งเลย ส่วนคู่ชกคือเพชรอันดามาหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ทวีกัด เพชรชุมพรมาหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ทวีกัดตาลเดี่ยวก็มาเท่ากันครับหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ทวีกัด นี่คือน้ำหนักเมื่อเช้านะครับแฟนคลับก็ลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด เอส พี เค สองสี่ สิ่งดีที่ผมแนะนำ เอส พี เค สองสี่ เป็นไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกเพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมในคำแนะนำทุกๆท่านนะครับทำไมผมถึงแนะนำ เอส พี เค สองสี่ เอส พี เค สองสี่ นั้นนะครับที่ตรงนี้ราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาทเปิดให้เราได้ออกตัวบางทุนนะครับใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ และก็ เอส พี เค สองสี่ ราคาเรทเปิดมาก่อนมันชกสองวันสามวันเลยนะครับช่องเจ็ดสีอ้อมน้อย ช่องสามเนี่ยเปิดมาก่อนชกสองวันสามวัน มวยศึกวันนะครับเปิดมาเป็นอาทิตย์ แล้วก็ทุกวันทุกรายการที่มีมวยเปิดมาก่อนวันชกเปิดมาหลังการชั่งน้ำหนักก็จะมีราคาสดๆจากขอบเวทีทั้งหมดบริการฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย เอส พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นดาวแดงกับพลอยลุงเพชรเรทเปิดมาใครต่อรองนะครับ ยอดมณีกับเพชรโกยศยอดมณีเป็นต่ออยู่ที่ สิบเอ็ดแปด ชูทรัพย์เพชรอันดานะครับชูทรัพย์ต่อ สองจุดสี่ ปอนด์เลยนะครับวันนี้ เรทยังเป็นต่ออยู่ที่ ห้าสี่ เพชรชุมพรกับตาลเดี่ยวนะครับเพชรชุมพรตาลเดี่ยวตาลเดี่ยวเป็นต่ออยู่ที่สิบเก้านี่คือราคาเรทต่อไปมาดูไม่รักไม่ชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นดาวแดง ตัวนี้หนักแรงทุกลูกเหลี่ยมดีจัดจ้านซ้อมอยู่กับท่านสวัสดิ์แกะ ส่วนคู่ชกคือพลอยลุงเพชรสมุนสุนเกอร์ตัวนี้หยุดไปนานครับประมาณ หกเจ็ด เดือน กลับมาแต่งงานที่ยโสธรครับกลับไปซ้อมอยู่ที่ทีเด็ดเก้าสิบเก้าคู่นี้ผมชอบที่พลอยลุงเพชร หลักเหลี่ยมดีรุนแรงเข่าในเหนียวหนึบหน้าเสือเฮียตี ทีเด็ดเก้าสิบเก้าพร้อมทีมงานจากสสมัยผมมองว่าดีกว่าวันนี้ เป็นต่อต้องต่อเป็นรองต้องติดตาม เปิดว่ามาหน้าติดตามครับพลอยลุงเพชรเงาะบางกะปิ มาดูคู่ที่สองครับยอดมณีสวนจากคาเฟ่ตัวนี้กระดูกดีอายุสามสิบปีแล้วนะครับหนักแรงทุกลูกส่วนเพชรโกยศแบงค์ยูโรหรือเจ้า ประตักเงินนะครับประตักเงินสินบีมวยไทยตัวนี้หลากหลายหลักเหลี่ยมดี คู่นี้ผมชอบไปที่ ความหลากหลายฝีมือดีของทางด้านเพชรโกยศยอดมณีช่วงหลังนี้ไว้ใจยาก เล่นแล้วไม่สบายใจนะครับฝีมือดีจริงแต่ว่าความไว้ใจน้อย ไม่น่าที่จะเข้าไปลุ้นก็ไปเชียร์นะครับเล่นเพชรโกยศแพ้ชนะก็ไม่เสียความรู้สึก น่ารองไปที่เพชรโกยศแบงค์ยูโรนะครับเรื่องรายการวันนี้ชูซับครับต่อน้ำหนักสองปอนด์น้ำหนักมาขาดอีก ศูนย์จุดสี่ เท่ากับว่าต่อไปกิโลหนึ่งกิโลนิดๆเพชรอันดาในสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บแต่ว่ากระดูกเป็นรองคู่นี้ผมชอบไปที่ชูซับ ต้นๆไปก่อนแน่นอนลูกหนักแรงดีกว่า รูปร่าง เสียเปรียบความสูงแต่ว่าความหนาไม่เป็นรอง คู่นี้ผมชอบไปที่ชูซับครับเป็นทีเด็ดในรายการและปิดท้ายรายการในเพชรชุมพรวันนี้น่าลงทุนรอง เดินจับเดินทีเบียดเข่าท้ายๆน่าจะพลิกชนะตาลเดียวปอปอประวิตรวันนี้น่าติดตามครับ สรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้คู่แรกนั้นชอบไปที่พลอยลุงเพชรเงาะบางกะปิคู่ที่สองรองไปที่เพชรโกยศแบงค์ยูโรความมั่นคงดีกว่าความเชื่อถือดีกว่าวันนี้น่ารองครับคู่ที่สามชอบไปที่ชูทรัพย์ซอสลาชีพตอมหนักสองปอนด์ไม่มีปัญหากระดูกดีกว่าเยอะเข้าแล้วหรือมองตัวบางทุนนะครับและปิดท้ายรายการด้วยเพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งวันนี้น่าติดตามขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมโดยตลอดนะครับพบในคลิปหน้าสวัสดีครับ